กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้พบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็จะมาลองเล่นแอป Cat News ตัวนี้เลยนะครับ ว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับ หรือว่าพูดให้เพื่อนๆนะครับไม่เข้าใจ ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับจะเป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวต่างประเทศนะครับ จะมีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับให้เพื่อนๆอ่านนะครับ ก็จะมีพวกข่าวต่างๆนะครับ ข่าวดาราอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับว่า ด้านซ้ายนะครับ จะมีรูปเหรียญนะครับ เป็นรูปดาวนะครับ ก็จะมีขีดสีแดงนะครับ ล้อมรอบนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเต็มแล้วนะครับ เราจะได้รับเหรียญมาเลยฟรีๆเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ เราจะได้ครั้งละสองเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็การรับเหรียญนะครับ ก็จะได้รับครั้งละ สองถึงสาม เหรียญนะครับ แล้วก็การถอนจะมีพวก PayPal แล้วก็ Wallet นะครับ แล้วก็การโหลดนะครับ สำหรับใครอยากจะเล่นจริงๆนะครับ iOS นะครับ ไม่น่ามีนะครับ มีแค่ของ Android เท่านั้นนะครับ แล้วก็ของ Android นะครับ สามารถโหลดได้ใน Play Store ปกติปกติเลยนะครับ แล้วก็การหาเหรียญส่วนมากนะครับ จะได้มาจากการอ่านข่าวนะครับ ก็จะมีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราทำนะครับ นี่ แล้วก็จะมีข่าวนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นข่าวแบบไหนนะครับ นี่เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโบนัสรับรางวัลนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีแค่หน้าเปล่าๆเฉยๆนะครับ นี่ก็กดเข้ามาตรงตัวที่สามเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการหาเหรียญจากหน้านี้เลยนะครับ ก็จะมี เช็คอินหนึ่งวันนะครับ จะได้รับสิบเหรียญ เช็คอินสองวันจะได้รับสิบเหรียญนะครับ เช็คอินสามวัน ยี่สิบเหรียญ เช็คอินสี่วันจะได้รับยี่สิบห้าเหรียญนะครับ เช็คอินวันที่เจ็ดจะได้รับห้าสิบเหรียญนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี quest หลัก แล้วก็จะมี quest รายวันนะครับ นี่ก็คงจะเห็นอยู่นะครับ ถ้าเป็น quest รายวันนะครับ เพื่อนๆสามารถรับเหรียญได้ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็เหรียญตัวนี้นะครับ จะมีให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ quest นะครับ เดี๋ยวมาอ่าน quest รายวันให้เพื่อนดูเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีทำครบสามข้อเสนอนะครับ จะได้รับสิบเหรียญ อันที่สองก็จะเป็นรับอุปกรณ์สองร้อยอันนะครับ จะได้รับสิบเหรียญ แชร์แอปกับเพื่อนๆนะครับหนึ่งครั้งจะได้รับสามเหรียญแล้วก็จะมาดูกันว่า quest หลักจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีทำข้อเสนอสิบให้เสร็จสมบูรณ์จะได้รับสิบเหรียญห้านะครับเพื่อนที่ได้รับคำเชิญห้าคนนะครับเชิญเพื่อนห้าคนง่ายๆนะครับจะได้รับห้าสิบเหรียญอันที่สองก็จะเฮ้ยไม่ใช่นะครับอันที่สามก็จะเป็นเช็คอินนะครับเจ็ดวันติดต่อกันนะครับก็จะได้รับยี่สิบเหรียญนะครับอันที่สี่ก็จะเป็นอุปกรณ์สร้างรายได้นะครับ ห้าพัน เหรียญนะครับน่าจะใช่นะครับจะได้รับมาทั้งหมดนะครับยี่สิบเหรียญแล้วก็อันที่ห้าก็จะเป็นแลกรางวัลนะครับสำเร็จนะครับหนึ่งครั้งจะได้รับสิบเหรียญเดี๋ยวมาดูตรงที่สี่เลยนะครับตรงที่สี่ก็จะเกี่ยวกับการ ทำการเล่นเกมนะครับก็จะมีเกมเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถสนใจเกมไหนนะครับเดี๋ยวกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะมีหกเกมนะครับแล้วก็จะมีเกมที่เราต้องเติมด้วยนะครับแล้วก็จะมีเกมที่เล่นฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวกดเข้ามาตรงเกมข้างบนสุดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกมที่ต้องเล่นฟรีนะครับภารกิจแรกจะได้ รับประมาณสองร้อยเฮ้ยไม่ใช่นะครับยี่สิบสองเหรียญภารกิจที่สองจะได้รับหกสิบเจ็ดเหรียญภารกิจที่สามจะได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญเดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นอันแรกก็จะเป็นรับ หนึ่งหมื่น เหรียญอันที่สองก็จะเป็นรับ สี่หมื่น เหรียญของเกมนั้นนะครับแล้วก็ภารกิจที่สามก็จะเป็นรับ หกหมื่น เหรียญในเกมนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับหกเกมนะครับจะมีเกมไหนที่เราจะต้องเติมบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูเกมนี้เกมนี้ไม่ต้องเติมนะครับเดี๋ยวมาดูเกมที่ตัวที่เฮ้ย ทำไมมันออกมาแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มาดูที่เกมที่สามกันเลยนะครับกดคลิกเข้ามาเลยตัวนี้ไม่ต้องเติมเฮ้ยเกมนี้เติมนะครับไม่ต้องไปเล่นนะครับถ้าเกมไหนเติมนะครับอย่ามาตรงเกมที่สี่เลยนะครับตัวนี้น่าจะไม่เติมนะครับแล้วก็อันที่ห้าไม่เติมนะครับ ส่วนมากจะไม่เติมนะครับนี่นะครับทำไมมันลดนะทุกคนจากหกเกมเหลือห้าเกมนะครับแล้วก็การถอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าคอยเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการถอนของแอปนี้เห็นไหมครับการถอนจะมีสองรูปแบบด้วยกันนะครับเช่น True Money Wallet PayPal นะครับ ถ้าถอน True Money Wallet นะครับจะใช้เหรียญทั้งหมดนะครับสามร้อยเหรียญนะครับในการถอนสิบบาทแต่ว่า เหรียญผมก็ครบแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมจะถอนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมา ให้เพื่อนๆนะครับลองเล่นดูก่อนนะครับแล้วก็สำหรับนะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้มาแล้วนะครับฝากบอกผมด้วยนะครับว่าแอปนี้สามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่สิบบาทใช้เหรียญทั้งหมดสามร้อยเหรียญนะครับใครสนใจก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ